สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda Civic FB นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับ แล้วด้วยยาง 215 45 17 นะครับผม คันนี้ จัดโหลดด้วยสปริงโหลด 1 1.5 นิ้วนะครับ สปริงจะเป็นของ Silver นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูทรงใกล้ๆนะเดี๋ยวตอนนี้ให้ดูรอบคันไกลๆก่อนนะครับ ล้อสเปคจะเป็น กว้าง 8 นะครับ ตัวนี้ไม่ล้นนะครับผมออฟ35นะ นี่โหลดแล้วนะครับ โหลดด้วยสปริงโหลดอย่างเดียวนะครับ สวยมากๆเลยนะ ล้อจะเป็นสีเทียบแท้เลยนะ เป็นออกสีเข้มนะครับ ไม่อ่อนนะครับ สีเข้มๆแล้วด้วยยาง Viper นะครับ เป็นยางลาย Racing Sport นะครับ หน้าแก้มจะดึงตรงๆเลย เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้าว่า ตอนนี้โหลดลงมา 1.5 นิ้วเนี่ย ระยะมันลงกี่ เซนนะครับ โอเค ตอนนี้สามารถใช้1นิ้ว 1 นิ้วมือสอดกับอีกนิดนึงนะครับ1นิ้วมือสอดกับอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูข้างหลัง ข้างหลังทรงประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเอามือสอดเข้าไปนะ ข้างหลังนะครับ เท่ากับข้างหน้านะครับ ประมาณ1นิ้วมือนะครับ สอดเข้าไปนะครับผม ประมาณนี้ สวยมากๆเลยนะ ให้ดูทุกมุมแล้วนะ สวยเลยอะ ล้อยางชุดนี้อยู่ 20,000 กว่าบาทนะครับผม แล้วก็สปริงโหลด 5,000 นะครับ ไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ TE37 ก้านแบนนะครับ เรียกว่า E แบนก็ได้นะครับ หรือเรียกว่า ก้านเรียบก็ได้อะ ตัวนี้เป็นงานไทย B Sport งานไทย Eton นะครับ เป็นงาน Eton นะครับ สี จะเป็นยิงทรายนะครับ เป็นยิงทราย ทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบได สีขอบนะครับ จะมีความเข้มนะครับ กว่าสีก้านนะครับ สีก้านจะอ่อนกว่านะครับ ตัวนี้มีฝาปิดมาให้นะครับ มีฝาปิดมาให้แล้วก็มีปั๊มทั่วไปเลยนะครับ ปั๊มครบทุกจุดเลยนะครับทุกจุดเลยเป็นงานค่อนข้างที่จะเหมือนแท้ มากๆเลยนะตัวนี้ ล้อเปล่าอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ต่อมามาดูยางนะครับยางตัวนี้จะเป็นของ Viper นะครับรหัส RD71 นะครับ นี่นะครับ Viper ดอกยางจะเป็นลายสปอร์ตเลยนะครับเดินทางเดียว rotation นะ ตัวยางเนี่ยจริงๆมันจะมี rim guard ป้องกันขอบล้อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตัวล้อมันกว้าง8นะครับยางมันก็จะดึงนิดๆแต่มันก็ มีป้องกันนิดหน่อยนะครับมีป้องกันนิดหน่อย ใช้ได้สวยมากๆนะครับชุดนี้ ตัวนี้มีสติกเกอร์ข้างในให้ด้วยนะ สวยมากๆเลยนะครับ ล้อกับยางชุดนี้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับ 22,000 บาทนะครับ เป็นสเปคขอบ 17 นิ้วนะครับ กว้าง8 off 35นะครับ ยาง 215 Viper นะครับ 45 17 นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็จัดโหลดด้วยชุดสปริง 1.5 นิ้วนะครับ ไปดูรถต่อ เรียบร้อยนะครับกับการรีวิวคันนี้ล้อจะไม่ล้นนะผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีซุ้มมากๆเลยนะ เห็นไหม โอเค เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจเนี่ยลองสอบถามได้เลยนะครับที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับอย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปนะครับสวัสดีครับ